สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็มาพบกับป่าเขียวอีกเช่นเคยนะครับ เด้อ เบิ่งนะครับ ป่าเขียวสิพามาเรียนรู้ไปนำกันครับ ในเรื่องสมุนไพรนะครับ ต้นที่พี่น้องได้เห็นอยู่ข้างหน้าพี่น้องนี่นะครับ เป็นต้นมะเดื่อชุมพรนะครับ เป็นชื่อนะครับ เป็นชื่อของเพิ่นนะครับ ชื่อว่าต้นมะเดื่อชุมพรนะครับ อีสานบ้านผมนี่เอิ้นว่าต้นหมากเดื่อนะครับ ต้นหมากเดื่อนะครับ บ่แม่นต้นหมากเดือยนะครับ ต้นหมากเดื่อนี่คือต้นหมากเดื่อที่เฮากินเมี่ยงได้นะครับ นี่นะครับ ยอดอ่อนนะครับ กินเมี่ยงกับตำลำข่าได้นะครับ ผลนะครับ กินเมี่ยงกับตำลำข่า จิ้มแจ่วบองนะครับ แซ่บนะครับ ผมสิพาพี่น้องมาเรียนรู้นะครับ สรรพคุณทางยานะครับ อันนี้มีต้นใหญ่อยู่เด้อครับเด้อ ต้นใหญ่ใหญ่นะครับ สองคนสามคนโอบพุ้นล่ะครับ อยู่บ้านผม แต่ว่าผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมนะครับ คือมาถ่ายต้นนี้นะครับ ต้นน้อยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อายุ 3-4 ปี 5 ปี เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นสิได้เห็นใบเพิ่นนะครับ คันต้นใหญ่หลายป่าเขียวก็ยื้อบ่ถึง ถ่ายบ่ถึงนะครับ กับไอ้ใบนะครับ บางคนนะครับบ่รู้เด้ครับ ว่าต้นหมากเดื่อเป็นจั่งใดนะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งใบนะครับเด้อ นี่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งใบนะครับ นี่เบิ่งนะครับ อันนี้ท้องใบนะครับ ท้องใบนะครับ อันนี้หน้าใบนะครับ เวลาเราจับเบิ่งนี่นะครับ จับเบิ่งลูบเบิ่งมันสิเป็นหยาๆ จักหน่อยนะครับ จะคล้ายๆ กับใบข่อยหรือกระดาษทรายนะครับ แต่ไม่มากนะครับ แต่พอรู้อยู่นะครับ มันจะสากๆ นะครับ มันสิสากๆ ลำต้นอ่อนๆ นี่ เข้าใบเบิ่งก็สิมีขนแหน่จักหน่อยนะครับ นี่แหละครับ ต้นหมากเดื่อชุมพรนะครับ ชื่อเพิ่นเด้ ชื่อของเพิ่นเด้ ต้นหมากเดื่อชุมพรนะครับ แต่ทางจังหวัดอื่นนะครับ เอิ้นว่าหยัง เรียกว่าหยัง ใต้คอมเมนต์เด้อครับเด้อ เรียนรู้ไปนำกันนะครับ แต่ป่าเขียวสิมาบอกสรรพคุณทางยาเพิ่นนะครับ ยกมาแค่หนึ่งข้อนะครับ เอาหนึ่งข้อนะครับ หนึ่งข้อนี้นะครับ เป็นหนึ่งข้อที่สำคัญมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงนะครับ ฤดูเกี่ยวข้าวนะครับ รู้สึกว่าลมหนาวนะครับ ก็สิผ่านพัดมานะครับ พัดมาเบิดนะครับ พี่น้อง บรรยากาศนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ต้นใหญ่เพิ่นน่ะ นั่น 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 อาจสิบ่เห็นนะครับ พุ้นนะครับ ใบเขียวๆ นี่ เป็นต้นใหญ่ของมะเดื่อชุมพรนะครับ อันนี้เป็นต้นน้อยนะครับ ช่วงฤดูนะครับ ลมพัดมานะครับ บางคนก็เป็นภูมิแพ้ กินยาแก้แพ้ก็หาย เป็นไข้เล็กๆ น้อยๆ ก็หายนะครับ บัดนี้คันผู้ใดนะครับ จำเป็นกะทันหันมานะครับ ผมสิบอก ให้ไปขุดเอาฮากนะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งต้นบัดนี้ ต้นน้อยเด้อครับ ให้เบิ่งต้นน้อยเด้อ นี่นะครับ นี่นะครับ คือเปลือกต้นของเพิ่นนะครับ ต้นน้อยนะครับ นี่แหละครับ แต่ให้พี่น้องทุกท่านที่เป็นนะครับ คนที่เป็นเกี่ยวกันกับเป็นหวัดมีเสมหะนะครับ เป็นหวัดเป็นไข้นะครับ เป็นไข้พิษไข้กาฬ ไข้หยังก็ตามแต่ที่ขึ้นชื่อว่าคำว่าไข้นำหน้านะครับ ฮากนะครับ รากของมะเดื่อชุมพร จะช่วยให้ไปบรรเทานะครับ ให้ขุดเอาฮากของเพิ่นแล้วก็เอาไปสับนะครับ สับประมาณจักกำหนึ่งนะครับ ห่อใส่ผ้าขาวต้มใส่หม้อดินหรือเตากาเฮาธรรมดา ถ้าใครไม่มีนะครับ ก็เอาหม้อไฟฟ้าต้มไปเลยก็ได้ แต่ขอให้ห่อใส่ผ้าขาวจะเป็นการดีนะครับ ให้กินนะครับ บ่ให้กินหลายเด้นะครับ มีไข้ก็ให้จิบกินซะก่อนนะครับ จักกลืนหนึ่งนะครับ ฟังเบิ่งอาการจัก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง ถ้ามีไข้อีก คิงฮ้อนหุ่มๆ หิมๆ กินอีกเข้าไปกลืนหนึ่งครับ คล้ายๆ ว่า 6 ชั่วโมงกินเทื่อหนึ่งนะครับ ถ้าผู้เป็นหนักนะครับ แต่ถ้าผู้เป็นหนักคักๆ ป่าเขียวแนะนำให้ไปโรงพยาบาลเด้อนะครับ แต่คันผู้ใดบ่อยากไปบัดนี้สิเอาธรรมชาติเข้าไปบำบัดแถวฮากอันนี้นะครับ อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเฮาสิหาบ่ได้ซุมนั้นนะครับ หาได้ก็ต้องใช้เวลา มันจะมีรากย่านางนะครับ รากมะเดื่อชุมพรนะครับ รากชิงชี่นะครับ แล้วก็รากเท้ายายม่อมนะครับ แล้วก็ฮากอีหยังอีกเนาะ อันหนึ่งเนาะ โอ้ ป่าเขียวจื่อบ่ได้พี่น้อง อยู่ในตำราของผมมีนะครับ บางสิ่งบางอย่างผมก็กราบประทานอภัย เพราะว่ามันจำหลายมันก็จำบ่ได้นะครับ บางคนอาจสิมาเบิ่งคลิปป่าเขียว โอ้ย จำบ่ได้ ยังมาเว้าให้หมู่ฟังอยู่ เพิ่นว่า มันบ่แม่นจั่งซั้น ผมอยากเผยแพร่ออกไปทีละอันทีละอย่างนะครับ ให้ผู้ที่เรียนแพทย์แผนไทยว่าต้นไม้ชนิดนี้เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วให้เพิ่นเอาไปสอบ ให้เพิ่นผ่าน ให้เพิ่นได้เรียนแล้วก็ให้เพิ่นได้เอามารักษาพวกเฮานี่แหละครับผม ซอยพวกเฮานี่ล่ะนะครับ มันมีอีกตัวหนึ่งแม่นหยังบุ ผมลืมนะครับ ลืมคักลืมแน่อีหลี จำบ่ได้เลยแหม โอ้ย แต่ว่าคันบ่มีกินเดี่ยวได้นะครับ นี่ ถ้าไม่มีกินเดี่ยวได้เลยนะครับ สบายๆ นะครับ มันสิซอยกระทุ้งพิษไข้ ถอนพิษไข้ แก้ฮ้อนในกระหายน้ำ เกิดจากพิษของไข้ทุกอย่างเลยครับตัวนี้ แต่ถ้าได้มาครบนะครับ เอามาต้มกินฝนกิน ตัวนั้นแฮ่งดีครับผม กระทุ้งพิษไข้ได้เร็วนะครับ กินได้เซ็ดได้นะครับเด้อ ประโยชน์สรรพคุณมีมากมาย หมากดิบหมากสุก กินเมี่ยง กินกับป่น กินกับแจ่วบ้านเฮากินได้เบิดครับพี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดา คันผู้ใดมีไฮ่มีนาหรือมีที่มีทางนะครับ ควรจะหาไปปลูกไว้สักต้นหนึ่งนะครับ ถ้าไม่อยากให้เขาโต เวลาเขาโตขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ตัดง่าออกเลย เดี๋ยวเขาสิรั้งนะครับ ในความที่เขารั้งเขาไม่โตนี่ แต่สรรพคุณทางยานี่จะอยู่นะครับ อยู่ในฮากเขาตลอด ตลอดชีวิตของต้นไม้นี่แหละครับ เอามาปลูกไว้โลดครับ พ้ออยู่ไฮ่อยู่นาอย่าถางถิ่มเลยเด้อพี่น้อง ผมเห็นเขาเจ้าตัดถิ่มหลายๆ หว่างหนึ่งนี่เขาเจ้าก็ตัดถิ่มนะครับ อยู่ข้างถนน มันเป็นเขาเจ้าซื้อที่นะครับ ผมละเสียดาย ผมเคยไปเอาหมากของเพิ่นมากินต้นบักใหญ่ครับ สองสามคนกอดก็บ่หุ้มนะครับ เอานะครับ คลิปนี้ก็ป่าเขียวก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ซอยเป็นกำลังใจให้กันและกัน ฝากดูแลซึ่งกันและกันเด้อครับเด้อ หวังว่าคงสิเข้าใจเนาะครับ คันเอิ้นจั่งใด ภาคใด ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน คันผู้ใดเอิ้นจั่งใด แต่ละตำบล แต่ละหมู่บ้านก็เอิ้นบ่คือกันครับ คันเอิ้นจั่งใดเข้ามาเบิ่งคลิปป่าเขียวคอมเมนต์มาไว้เด้อนะครับ ป่าเขียวก็สิจื่อเอาคือกันนะครับ เอานะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ